Real and what is cake?
<laughs> มองหน้า <laughs> ตลกว่ะ เดี๋ยวลองอ่านคอมเมนต์ดูนี่ฮะ คือผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเวลาดูอะไรแบบนี้ มันทำให้เราผ่อนคลายได้เยอะเลยนะฮะ มันตลกดีฮะ แล้วมันก็ทำให้เรายิ้มนะฮะ มันเป็นคลิปที่น่ารักมากเลย ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปที่ทำคลิปแบบนี้มาให้ดูนะ เพราะว่าเป็นคลิปที่น่ารักนะสำหรับตัวผมนะ แล้วเวลาหนึ่งเวลาผมดูคลิปแบบนี้แล้วผมก็จะมาอ่านคอมเมนต์นะฮะ มันสนุกดีนะ ผมคิดว่าต้องมีหลายๆคนเป็นเหมือนผมแหละ <coughs> เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์สักหน่อยนะฮะ อย่านะนุช <laughs> เราวิ่ง หัวเราะ อ่านคอมเมนต์นี่ก็ตลกนะฮะ หนีสินุชรออะไร <laughs> รักนุช รักนะนุช รักนะนุชอะไร <laughs> มันไม่เหมือนกันนะนุช ถ้ากูอยู่ กูลูกหมา นุชอย่านะนุช <laughs> อีกคอมเมนต์น่าตลกมากเลย อย่ามองฉันอย่างนั้นนะนุช วิ่งสิครับรออะไร ไม่เอานะนุช นุชใจเย็น ค่อยๆคุยกัน <laughs> มันเป็นคลิปที่ตลกนะ ที่คลิปนี้ที่จะมาบอกก็คือแบบมันเป็นคลิปที่ น่ารักมากเลย แล้วก็ มันทำให้เราผ่อนคลายบางทีเครียดเรื่องอะไรมา แล้วก็มาดูคลิป แบบนี้แล้วมันตลกดีฮะ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปที่ทำลงมานะครับผมได้ดูแล้วผมก็เลยอยากจะ อัดหน้าจอแล้วก็ เอามา เล่าความรู้สึกเนาะ ก็เลย มาอัดลงดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์นะมันตลกดีอ่ะ มันแต่ละคนก็เม้นแบบตลกตลกทั้งนั้นเลย ดูดิฮะ โน้ตอย่าคิดนะ โน้ตอย่าคิด <laughs> ดูจากสายตา กูรู้นะ โน้ตคิดอะไรอยู่ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ